เฮ้ยวันนี้ไอ้ข้อนี้ตอบเลยวะ
ไก่ไก่
ตอบไก่ไง
ทาทารก ทาทารก
โอ๊ตหลังข้อนั้นโอ๊ตทำได้ยังอ่ะ
ยัง
ไง หลังเฮ้ยแต่อาจารย์เขาสั่งบทไหนมั่งเนี่ย
กดมา
เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
หาเสือตอบครับพี่
อ่านหนังสือเตรียมสอบแล้ว
โอ้โห สอบตั้งอาทิตย์หน้า
ดูหนังดีกว่า
เออดูหนังดีกว่า
ไม่เอาอ่ะขออ่านหนังสือก่อน
วันนี้ก็วันเสาร์แล้วกินเหล้ากินเบียร์ดีกว่า
ไปก่อนเลย
หนังทุกทีหนังทุกที
โอ้โห
หนังทีแล้วก็ตกทุกครั้ง
ไม่ไหวแล้วเซียนเซียนจริงๆเฮ้ยแต่เรามีทีเด็ดนะขนมขนม
เฮ้ยไปเถอะ มันบอกว่าหนังทุกที พอไปจริงๆ พอไปจริงๆติดเหล้า
ฟุ้งฟิ้งอ่ะฟุ้งฟิ้งอ่ะรู้จักว่านายอ่ะ
นี่มันก็น่าร้องอยู่นะ
อ่า
เฮ้ยไม่ดีมั้งเฮ้ย
เฮ้ยไม่
เฮ้ยดิ
เชื่อดิ
ฟุ้งฟิ้งเลยนะเว้ย
ทำให้เราสดชื่นนะ
เอองั้นไปเลย
ไอ้เนี่ยนายไม่ไปไง
ไม่ไปอยู่นี่เตรียมสอบเตรียมสอบดีกว่า
เอ้าพี่ตัวดี
ไปด้วยกันดิ เฮ้ย ไปด้วยกันดิ
นายอ่ะ ไปไหม โอ้โหเสียใจนะ ไปว่าปะเอออาทิตย์หน้าสอบค่อยอ่านก็ได้เสาร์อาทิตย์อ่ะเออ
เอ๊ะ ไป เฮ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วช่วงเนี้ยเมาแล้ว
นาย เริ่มไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านว่ะ
เฮ้ยใจเย็นสิเรามีของที่เด็ดอ่ะไว้คอยเราอยู่
แต่แม่เราว่านะเว้ยกลับบ้าน
อันนี้ ความสุขอ่ะความสุขของเราอ่ะสนใจไหมขนมอ่ะฟุ้งฟิ้งอ่ะ
โอ้ยฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะไรวะ
อ้าวถ้าเกิดนายได้ลิ้มลองนะรับรองคุณสวรรค์
เฮ้ยมันเจ๋งอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โหสุดๆมันติดอยู่ที่ว่าตังค์อ่ะ
เฮ้ยแค่ตังค์เรื่องจิ๊บๆว่ะ
อ้าวงั้นก็
พ่อแม่เรารวยว่ะ นายต้องการเท่าไหร่ดีกว่า
แล้วแต่เธอเลยแล้วแต่นายเลย
เรามีเป๋าเราแน่น
เท่าไหร่ดีกว่า
ไม่อั้นดีกว่า
เอาเลย สัก10 อันพอไหมแถวนึงเลย
พอป่ะนายพอป่ะ
โอเค แค่นี้แหละ แป๊บนึงเดี๋ยวโทรหาลูกเพื่อนก่อน ฮัลโหลนาย
โหลว่าไงเพื่อน
ของมีหรือเปล่า
ของอะมีเอาเลยที่เดิม
ที่เดิมนะนาย
เออ
เคเดี๋ยวไปเอาครับ เค เดี๋ยวไปเอากันนะ เดิมนะพี่
โอเคราคาเดิม เจอกัน
เดี๋ยวเอาไว้กันพี่
เอ้ยนายฟุ้งฟิ้งของนายที่เพื่อนนายไปเอามันคืออะไรวะ
นายก็ยกเองเกิน
มันจะดีหรือวะ
เหมือนขึ้นสวรรค์เลย
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วว่ะ
เอ้ยนายฟุ้งฟิ้งนายอะไรวะนายกินก่อนดีกว่ากินก่อนดีกว่า
โอเคโอเค โอ้โห เสี่ยงมากเลยกว่าจะเอามาได้
มันเสี่ยงนะว่านายเอาอะไรมานายให้เราลองอะไรอ่ะ
ของแต่ว่าที่เด็ด เนี่ย
นี่นายมันคืออะไรวะ
ไปลองดมก่อนของดีจริง
กินได้เหรอนาย
ๆเรากินเหล้าเสร็จเราจัดกันเลย
โอเค
เอ้าเราหมดแล้วนี่ เอ้า เค ไป เราไปดีกว่า
ไป